เท้าหลบหน่อย สวัสดีครับ FC กัปตันสเน็กทุกท่านครับวันนี้ ชีโร่ เจ้าเดิมเจ้าประจำครับ ทำการลอกคราบ เริ่มแล้วครับออกมาครับวันนี้ออกมาข้างนอกครับ ให้เขาเดินดันคราบออก ร่างกายสมบูรณ์ดีครับ ดันใหญ่เลยครับ เท้าหลบหน่อย นี่นะครับกำลังจะถูตัวลอกคราบ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับปกติ เขาจะลอกนะครับ2 เดือนนะครับจะลอก3 ครั้งณปัจจุบันนี้ลอก เดือนละครั้งแล้วครับ เขาโตขึ้นครับโตขึ้นเขาจะลอก ตอนนี้เดือนละครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ ก็จะลอกบ่อยกว่าครับ2 เดือน3 ครั้ง ตอนนี้เขาโตขึ้นมากครับ เขาจะลอกเหลือเดือนละครั้ง นะครับก็จะเลื้อยดันคราบมันก็ออกไปเรื่อยๆ จะถูตัวไปเรื่อยๆครับเริ่มออกแล้วครับ ตอนนี้หน้ายังหลุดไม่หมด ก็จะเหนื่อยหน่อยครับ นี่ออกมานี่นะครับ อยู่หน้า บ้านของบิ๊กเกอร์กับโมโม่ครับโมโม่แอบมองอยู่ตรงนู้น นี่ครับ ชีโร่ลอกคราบอยู่นี่ครับ หน้าบ้านของโมโม่เดี๋ยวดูโมโม่ครับ โมโม่ จ๊ะเอ๋โมโม่ โมโม่แอบมองตาม แบ๊วอยู่เนี่ยครับ นี่คือโมโม่นะครับ แอบมองครับ มองตาม อันนี้ บิ๊กเกอร์ นอนรอลอกคราบเช่นเดียวกันครับตาขุ่นมัว นอนอยู่ในบ้าน ก็ประมาณนี้ครับ ชีโร่ก็ กำลังลอกคราบครับ เราก็จะไปหาที่ลอกคราบนะเลื้อยไปเรื่อยครับ ใช้พลังงานนะครับพลังงานเยอะ ดูการลอกคราบของเขานะครับก็จะเลื้อยดันไปเรื่อยนะครับ นี่ต้นมะลิที่เราปลูกกันไว้นะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ มาต่อกันครับเราก็จะดันลักษณะนี้ ให้ คราบด้านหัวนะครับ หลุด ออก นี่แหละ นี่ชีโร่ลอกคราบเองออกแล้วครับด้านหัว เริ่มออกแล้ว เริ่มเปิดแล้ว ขัดไปเลยลูก เดี๋ยวก็หมดลูกพอรอได้ลูก นั่นนะครับก็จะซุก เพื่อให้ คราบด้านบนหลุดให้เร็วที่สุด ครับเริ่มแตกเรื่อยๆ แตกเรื่อยๆ ตอนนี้เขาก็ ลอกในสวนหย่อมเราน้อยๆนะครับ เข้าไปลอกอยู่ใต้โคนต้นว่า ไปรอไปก่อนนะครับเดี๋ยว อันนี้โชว์หน่อยนึงครับอันนี้คือ บ่อเลี้ยงปลาสวยงามครับ ตั้งแต่เดิมนะครับเราใช้การไม่ได้นะครับ ท่านผบ.ค่ายนะครับผู้บังคับบัญชาของเรานะครับก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับ ให้ ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับให้ใช้งานได้ปกตินะครับตอนนี้เราก็ปรับปรุง มา ได้เกือบ 100% แล้วครับ บ่อนี่ 100% แล้วครับแต่ว่าเหลือรอบๆข้างนะครับเราก็หา ต้นไม้นะครับต้นไม้มาประดับ หินมาประดับครับประดับไว้ นะครับรอบๆบ่อนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมที่น้ำตกนะครับ น้ำตกเราก็จะประมาณนี้ น้ำตกเราครับ เดิมทีเราปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ก็คือเป็นต้นเปอร์เซียนนะครับเป็น ไม้ที่ชื่นชอบนะครับที่กัปตันงูชื่นชอบนะครับก็ไปไหนก็เอาไปด้วยติดตามตัว ไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมีปุยเซียน นี่เราก็ ทำน้ำตกขึ้นมาด้วยนะครับเดิมทีก็เป็นน้ำตกที่เราทำใช้เก่าอยู่นะครับแต่ตอนนี้มัน เอามาปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับให้ดูมีสีสันและสวยงามขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีต้นใบเตยครับ มีต้นไม้นะครับหลายๆต้นนะครับ ห้อมล้อมครับเดี๋ยวไม่กี่วันนะครับไม่กี่วัน อดใจรอครับจะมีปลาว่ายอยู่ในน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับมีต้นไม้ ก็เอาต้นไม้มาใส่ตอนนี้หาต้นไม้อยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดูแล้วก็ สวยพอได้เลยครับ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวครับ ประมาณนี้เลยครับ อันนี้ได้รับการสนับสนุนจากผบ.ค่ายของเรานะครับ พันโท นิธินัน เพชรโพธหารนะครับเป็น ผู้บังคับกองร้อยฝึกรบพิเศษที่1นะครับ ผบ.ค่ายนะครับ ได้ สนับสนุนนะครับ งบประมาณนะครับบูรณะใหม่ต้องเป็นอย่างนั้นปะบูรณาการใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับก็ได้มา สวยงามทีเดียวครับ ก็บอกแล้วว้าวุ่นเลยครับ งานนี้ ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวเราปรับปรุงเสร็จนะครับเชิญมาเที่ยวถ่ายรูปได้นะครับ มาถ่ายรูปมีทั้งบรรยากาศแล้วก็มี พระเอกของเราอีกหลายๆนายนะครับที่รอ FC ดูนะครับมาถ่ายรูปกันได้นะครับ ก็จะปรับปรุงพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ เรื่องงูนี้ให้สวยงามยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ตัดภาพมาดูชีโร่กันต่อครับหลุดแล้วครับหัวหลุดไปแล้วครับลอกคราบ นี่ครับ แอบอยู่ตรงนี้ครับ ดันหัวมาแล้วครับโผล่มาแล้วครับตรงนี้ครับ ดุบนี่ครับ หลุดแล้วครับหน้าตาใสครับ แล้วลอกเรื่อยๆครับแต่ลำตัวยังไม่หลุด ลำตัวยังหลุดไม่หมดครับตอนนี้เขากำลัง ขัดผิวอยู่หน้าตาเป็นนี้ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ประมาณนี้เลยครับ ชีโร่จะโผล่ตรงไหนนะ ดูดิน่าจะกระดุกกระดุกอยู่ตรงนู้นโผล่แล้วครับ ชีโร่ ลูกชายเอา มาคาบเสร็จแล้ว แล้วก็ไปอาบน้ำต่อใช่ไหมลูกแล้วก็พรุ่งนี้ก็กินต่อเลยลูก เดี๋ยวให้ป๋ายินซื้อมาครับกดพิมพ์บอกหน่อย ว่าไงลูก มาแล้ว ขอเบียดหน่อยพ่อ ขอกินหน่อยพ่อ หลุดมาเยอะแล้ว อันนี้ก็ มาอยู่ที่น้ำตกนะครับ ตรงนี้คือนำทัพของเรานะครับ เจ้านำทัพของเราเราปั้นเป็นอนุสาวรีย์ไว้ตรงนี้นะครับตรงน้ำตกตรงนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นหลุมศพของนำทัพ เป็นงูจงอางที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่พบเจอมาแล้วก็ที่เลี้ยงดูมา เดี๋ยวจะต้องปรับปรุงสีสักนิดหนึ่งครับ ให้ดูสวยงามครับ ชีโร่ลุยเข้าไปแล้วครับ ป่าเตยครับ ป่าเตยของเราครับ ตรงนี้ครับ เราก็ปลูกไว้นานแล้วนะครับ ตรงนี้ มันจะ เขาเรียกมันจะยับยับไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอเวลาเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะกลับมาตั้งต้นได้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ ปรับภูมิทัศน์เขานะครับ ตอนนี้ ชีโร่เข้าไปแล้วครับ เข้าไปอย่างลึกเลยครับ เดี๋ยวจะออกตรงไหนนะ เดี๋ยวตัดภาพไปดูตรงนี้ครับ โผล่มาตรงนี้นะครับ ไปแล้วครับ เข้าไปนู่นแล้วครับ ตรงนี้คือไดทำน้ำตกของเรานะครับ ทำน้ำตกน้ำพุครับ มีหมดนะครับ ตรงนี้ นี่เราต่อยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวดูตอนต่อไป ตอนนี้ดูชีโร่กันครับ ไม่ต้องเข้าไปหรอก <laughs> มันไม่มีอะไรออกมาลูก ชีโร่ มันไม่มีอะไรเข้าไปไม่ได้ข้างในอ่ะ ที่มันแคบ มันตัน รอประมวลผลแป๊บ ชีโร่ออกมาครับ มันตันครับลูก เดี๋ยวถอยออกไม่ได้นะ ออกแล้วครับ ไปนะครับ ตอนนี้ก็คราบเขาก็จะหลุดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดขัดถูถูสีสี เดี๋ยวก็หลุดหมดครับ วันนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลยครับ สบายสบายชิวๆเลยครับลอกคราบ หลังจากนอนพักมาเป็นอาทิตย์เลยครับ ตั้งแต่เข้าคาบ ย้อนกลับมาครับ เมื่อครั้งก่อนนะครับ เราเคยถ่ายไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ที่เขามาลอกคราบอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหนไกลครับ ก็ลอกอยู่รอบๆนี่แหละครับ รอบๆบ้านนะครับ เขาจะถูไปเรื่อยๆ ตัดภาพมาตรงนี้ต่อครับพอเข้าไหมเนี่ย น่าจะเข้าเพราะว่าตรงนี้ลอกได้อยู่มีหิน นั่นฮะหลุดแล้วครับตรงนู้นก็ค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆนะครับ มันไปติดกับหินไปติดกับเสา ที่เราปักไว้นะ เราจะหลุดไปเรื่อยๆ หลุดไปแล้ว เขาพยายามหาหิน หาอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะ คาบเขาหลุดให้ได้ ให้จะออกครับ โผล่มาตรงนี้ครับ ไหนครับหยุดก่อน พักก่อนพักก่อน ชีโร่พักหน่อยก่อน ดูที่เขาจะลงน้ำไหม ต่อครับชีโร่ลอกต่อเลยครับตอนนี้ มาครับ หายเหนื่อยแล้วไปต่อครับ
มันอาจจะเหลือแค่เพียงความหลังความรักเราในวันเก่า ลมมันแรงอ่ะ เธอเข้าใจตอนฉันให้เธอดูตัว ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามา ให้ฉันได้รู้ว่าความรักที่ทุ่มเท อาจจะทำร้ายเราเสียใจ แต่เราจะรักผ่านพ้นไปในสมอง แค่เป็นกับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะบอกรักกันในทุกๆคืนผ่านบทเพลง ที่ร้อยเสียงมันมาจากใจเรา คิดถึงกันกับฉันในยามราตรีก็พอ เราจะบอ รักกันในทุกๆคืนผ่านดวงดาว ที่ลอยเคียงละเมอ
ไปทางซ้ายลูก
ของฉัน
ซ้ายหนูอยู่ไหน ข้างบนนู่นน่ะ ไปขัดอยู่ข้างบนน่ะไป ชีโร่ไปขัดข้างบนน่ะไป
ให้
ไปเร็ว ไปลูกไป สู้ๆอีกหน่อยนึง ไม่เยอะแล้วลูก
เธอบอกว่าเธอต้องการทุกสิ่ง ที่ไม่เหมือนในวันวานที่เธอ มองที่ฉัน เธอจะเป็นไปในทุกๆสิ่ง ทิ้งเธอในอดีตมองที่ฉันฉันขอแค่เพียง
มาถูหินครับตอนนี้ หลังได้หยุดพักไปนาน ต่อครับ
วัน เธอเดินเข้ามา เปลี่ยนแปลงใจ ฉัน ว่า ช่วยบอก ฉัน
เหนื่อยครับพักเหนื่อยก่อน กับชายน้ำสบายๆ
เธอเดินจากไป เพราะ อะไร ช่วยบอก ให้รู้ที
ยับต่อครับ
เธอเดินจากไป เพราะ อะไร ช่วยบอก ฉัน เธอเดินจากไป เพราะ อะไร
มาโลมาลูก มาถูให้หมดเร็วใกล้จะหมดแล้วลูกนุ่นไปถึงตัวลูก
อยู่ จากแค่ตอนว่าเธอพูดถึงกัน จะเป็น
คราบเขาจะเหม็นแล้วมีแมงวันจะมาคอยตอมคอยเกาะอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับแมงวัน จะตอมคราบ ไก่ดักหน้า ไก่ปลาครับมีลูก อยู่3ตัว มาต่อกันครับตรงนี้ หลังจากลอกคราบเสร็จครับก็อาบน้ำ เหมือนเดิมครับ เปิงพาเข้าบ้าน แล้วก็มาอาบน้ำ สำลักน้ำเลยไอ้หนู ก็ประมาณนี้ อย่าไปถูตัวนะดิ นะชุ่มกอดก่อนลูก ไปให้น้ำ ครับก็จบสมบูรณ์ครับลอกคราบเสร็จอาบน้ำชีโร่ ก็ประมาณนี้ครับสบายเนื้อสบายตัวโอเคครับเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดแชร์เยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับ